สบายดีรอบเด็กพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วดีใจเด้ข้าวเขาก็จะได้งามพี่น้องเอ้ย ก็มีกำลังใจดำหน้าอีกมื้ออื่นก็ลุยงานต่อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ลุยงานต่อ ฝนตกแล้ว จากๆเลย โอ้ ถือว่าแห้งสมควรอยู่พี่น้องสำนี้ก็ถือว่า ดีใจแหละเพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้ดูน้ำใส่เขาเด้พี่น้อง บ่ได้สูบน้ำใส่เขาเขาเฮาก็สิงามแตกกอบาดนี้ ดีใจแฮงพี่น้อง เด็กน้อยก็ฝนสาดพี่น้องเอ้ยฝนสาดโถ ฝนสาดมาแต่ทางน่ะ เปียกเบิด ย้ายแล้ว ย้ายเขามาให้นอนอยู่ในแหละตอนนี้ โอ้อยู่ในเหรอตอนนี้ บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ย นอนแล้วล่ะเฮากางมุ้งอิหยังให้เรียบร้อยแล้ว ฝนตกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังลกก้า ลกก้าแล้วก็ได้บ่หลายมัดเขาเจ้าก็คนมาเขาเจ้าก็หนีเมื่อพี่น้อง ลกก้ากลางคืน เดี๋ยวไว้ท่ารับชมตอนเช้าเด้อพี่น้อง สิพาเลาะเบิ่งเขาเด้ให้น้องน้ำพาเลาะเบิ่งเขา ว่าเขาสิสดชื่นส่ำใด ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ข้าวเราก็สิได้ มีอั่น น้ำกินแล้วก็สิได้ใหญ่ขึ้น ได้เขียวเติบเจริญเติบโตเนาะพี่น้อง พอแล้วไฟโซลาร์เซลล์เราน่ะหุ่ง หุ่งส่องมาพี่น้องเอ้ย หาก็ขึ้นมาเราก็หาก็ขึ้นมาไปเบิ่งเขาเจ้าลกก้า เพราะว่าเราจ้างเขาเจ้าถอนกล้ากลางคืนเด้ หาก็ขึ้นมาก็ฝนพอดีมาตอนนี้ก็เช้าสองโมงแล้วประมาณ เช้าสองโมงสามสิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง
สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องสวัสดียามเช้าๆเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกคือพี่น้องเห็นหั่นแหละเนาะ ตกกะประมาณ เช้านาทีบ่คันสิฮอดพี่น้องหรือว่าบ่ฮอดซ้ำ แล้วก็หยุดไป ดีกว่ามันบ่ตกเนาะ นี่น้ำน้องเฮา เกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเอ้ยโอ้ย มีแต่ตัวดื้อๆ พูน ฝนตกลงมาก็อากาศก็ชุ่มเย็นแน่ ใครแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็ดหน่อยเฮาแม่นผูกไว้ก่อนเพราะว่ามันพาลูกมันไปไกลแล้วก็ มันสิลอยไปกลางคืนเดี๋ยวเราปล่อยมันเองพี่น้อง อ่ะ ไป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  เป็ดหน่อยสิเอาห้ามมาเกลือใหม่ เทให้แม่มันกินก่อน เดี๋ยวสิปล่อยแม่มันก่อนเด้อพี่น้อง ผูกไว้ยามกลางคืนอย่ามันไป พาลูกมันไป อืมนี่โห เซลเซลอยู่โอ้ยมีตัวงามๆนะพี่น้อง เป็ดหน่อย น้องไม้เขากระดูดน้ำ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้น น้องเนยน้องหลีกระตื่นอะไรพี่น้องเอ้ยยังอยู่เทียงอยู่ มาเบิ่ง ยายน้องเนย นกการับจ้างกับพ่อน้องหลีเมื่อคืน คือเก่า ว่าจ้างเขา มันจังบ่ได้ยากลกแต่ว่ากาที่มันอัน ลกยากๆนะมันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กับมันมันมีหญ้าหลายนะเบิดแล้วเพราะว่าหนึ่งมาเฮากะ ลกเองนำตัวมันมีหญ้าเฮาเลือกเองอะดิ แล้วก็พอดีเบิด ฝนตกมาเขาเฮาเคี้ยวอึ่งเลย เด้ ใครกลัวมันบ่ตกอะตอนนั้นว่ามันสิตายเลย สิได้น้ำใส่เลย เด้พี่น้องเขียวขึ้นมาแน่ นี่ อืม เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ ยังบ่ได้ขึ้นตัวนี้ ตัวมันสัตว์ขึ้นนะตัวนี้พี่น้อง ตัวหลุม อืมพอปูผูกงัวกิน กะเลยแหละ เลือดตะกะช่องช่องให้ ป้าดโถเขาคือได้หลายหมัดเนาะบัดนี้ อืม กางามพี่น้องเลย ก็สิหยุดพักก่อนเพราะว่า ถ้าลองเฮามันบ่มีน้ำถึงฝนที่ตกก็บ่มีน้ำ เขียวแท้เนาะเขานะ ป้าดเขาลูกข้าวเดียวได้นี่ จ้างเข้าเจ้าพี่น้องเลย ลุกตอนกลางคืน สองสี่ เบิดเลยเกือบ เหลือแต่กาบบ่งามทั้งขอบมัน ไม่ได้เติบ สองสี่หกแปดสิบ จุ่มละสิบจุ่มละสิบบ่จักนี่ มันลุกง่ายมันลุกพอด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 ไปเลยยายน้องเนย บอกว่าสิเมาหมดตา ผักก้อนว่ามันบ่มีน้ำดำได้ว่ะ อืมงามดีพี่น้องมึงดู หากขาวกระจะเลยหากมันยังบ่ทันลายมันเป็นกาหน่อย พอดีอุ้มบ่ตกปอกแตกแป๊ก โอ้ดาว เขาเฮ็ดของเจ้าเกือบเบิดตา เกือบเบิดตาเลย เออ เจ้าว่าได้ครบบ่จักนี่ เจ้าบอกเขาอยู่สาวเท่าไหร่ เออ แต่ว่าดำแบบนี้ดำมวนพี่น้องมันบ่มีขี้ตมในในกาเด้มันมันออกเบิดมันมีแต่หากมันขาวขยะอยู่แล้วนี่ มีแต่เฮาสิค้นลง ไปไว้ดำจุมีนะ เดี๋ยวพอดาวเพิ่นเอารถไถมาแล้วเฮาสินับเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องว่าได้จักมัดได้จักมัด รวมทั้งเบิดเมื่อคืนนี้พี่น้องเฮ้ยจักของไผของยา ร้อยห้าสิบแปดมัด รวมเบิด คนลงไปดำ <laughs> อยู่ซื่อกับห้องแม่น้ำ ชุดคืองามแท้เนาะมาคนกลางสิบ่คันบ่เนาะ น้องลีสบายดี
สวัสดีป่าลุง
เมื่อคืนนี่ฝนตกห้ามอยู่บ่ยังถามกันอยู่ ห้าม
ถ้าเราบุกปีอาข้าง
โอ้เปียกแล้วพอดาวฟุกขึ้นง่ายเฮ้ย
อันท่านบริปุ๊บได้เขาได้ที่นอนเอาไปกระลุกว่า
<laughs> ฝนตกแห้งเติบเนาะมีแต่เม็ดใหญ่ๆปะคนขึ้นคนขึ้น
คนมาคนมา ไปจักหมัดเจ้าได้จักหมัด
รวมเบิดร้อยห้าสิบแปดมัด
มันเป็นสองร้อยครับ
อืม
ลอยมากี่ปี
เดินนะ
กองไก่แล้วมันก็เจือนเบิดแม่นี่
อะไรตูดเข้ามาในบ่
โอ้โหหอยกอง
บักหอยกองอยู่ได้บ่แม่นว่าเว้านี่เต็มรถอยู่นี่ มีแต่บักหอย
เก็บลงเด้อ
เอามาปล่อยเอาไปน้ำกาเบิดแล้วบ่
เอาไปเอาไปกะน้ำกะไว้กันแล้ว คนมานะคนมาไว้ไว้ ช่วยแล้วช่วย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ช่วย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  เป็นกระเจือนแล้วไม่พูดเก็บหลายเถื่อแล้ว
กองในในแน่บ่
กิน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  พ่อให้อยู่บ่กะตัว เขาบอกว่ารถเข็นมันอยู่เอากันกะนะเขาจะ
เขาคนลงแซ่น้องให้บ่
อือ
โอเค แต่ว่าการหน่อยบ่ได้เอาไปบ่
ก็จะ แล้วแต่ว่า มันเบาๆดอกกะ บ่ได้มีขี้ดินจักดิ
แม่น เอาสิเบิดนะ บ่เอาลงไปบ่จักหาสิบ เฮ้ยระวังตก <laughs> ตาม แล้วขึ้นมาเงินดอกให้เราขึ้นมา
ว้าย
ป้าดกระปูคือกามใหญ่แท้เลย โอ้จริง
เอาขึ้นมาไว้เลยมาเอาตัวนี้ไว้ไว้
น้องลีดว่าตาสิลกม่วนแม่น้ำว่าซั่น แม่นนะลกม่วน ยายน้องเนยสิได้เงินหลายแล้วมื้อนี้ ได้เงินเป็นแสนกว่าพู้นแหละแสนห้าสิบพู้นแหละ
มกหัวนี่เด้อนี่นะ
อืม
ลองลองดูนี่
เอาเอาลกลกใส่จากลกอะ
วิพลอยเด้อแม่ พลอย
พอยบ่
เออ
เออ พอแล้วเขาจึงเมาเอาเมาเอา ไป เตรียมมาทั้งทางพี่มีคนเอาทั้งทาง
กาคือลบบุด
เห็นไหมมันลมมันมันสูงโพดมันก็เลยล่มนะ บ่อนั่นน่ะ แล้วน้องดีด ลกง่ายคัก โอ้ยแต่เมื่อคืนนี่แห้งก็ง่ายกว่านี้อันนี้ฝนตกมาใส่ได้นี่ เดี๋ยวไปเป็นขี้ตมแน่
โอ้ยก็คอยแหละเขาเจ้าอันไปเขาจะเลยลบเขาจะนอนกิน
โอ้ยเขาจะจากเมาเบิดตาเหรอยังวะ
ก็มาเลย แปด สิบสิบสอง
ขึ้นเลย นั่นน้องเนยเป็น
หกมือ
สิบหก
ใส่แม่กว่า มัดน้องกูกู
สิบหกสิบแปดเศร้า
สอง
เศร้าสองหมัด มาอีก ยังว่าพ่อเลย เศร้าสองแล้ว
สามสิบ
สามสิบ
เขาเขียวขนาดไหม ฝน
แม่น หากระไดสามสิบเด้อดีดพอเหี่ยวพอดาวนะ
สามสิบ
สามสิบสี่สามสิบหกสามสิบแปด
ห้าสิบสองสี่หกแปด ร้อยหนึ่งสิเอามา
อืมเลยจะเอาจากหมัดคือจะร้ายแท้ เอาเถอะทางละสองพร้อมนัก เออ โอเค
ได้เลย ได้เลย
นี่ต้องให้
สี่สิบหก
สี่สิบ เก้า
หาสิบเอาหาสิบก่อนเนาะ อ่ะเห็นหาสิบ
ล้างล้างขู่ไปเลย
อาชีพนี่
ไปหาเอาหนำมาให้ก่อน
เดี๋ยว เขาจะไปวันคุย
อาชีพ อาชีพ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำบายดี
ตกอยู่ไปเจ้าเลยคน